วันนี้มาเก็บกระเทียมป่าค่ะ กระเทียมป่าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ที่ประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ ว้าย กระเทียมป่าไปผัดน้ำมันหอย ไปดอง ก็อร่อย ทำเมนูได้หลายอย่าง ทำเป็นซุปก็ได้ อุ้ย อร่อย กำลังงามๆเลย พี่น้อง ต้นกำลังงามๆเลยค่ะ สวย สวยมาก เอาไม่หวานไม่ไหวหรอก เอาพอกินพอ ปีหนึ่งได้กินสักทีหนึ่ง ตอนนี้ถึงเวลาได้กินอีกทีหนึ่ง จะมาขึ้นประมาณนี้ เดือนนี้หน้านี้แหละ อืม แล้วก็ดูสิ สวยมากๆเลยพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังงามเลย นี่ อยากให้เห็นต้นกระเทียมป่าของประเทศลักเซมเบิร์ก ต่างประเทศนะคะ ป่ากระเทียม ดอกกำลังออก ตูมๆไม่เยอะ ดอกยังออกไม่ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่ ยังออกยังสั้นๆอยู่ดอกมัน ดอกก็ผัดกับพวกตับพวกอะไรอร่อย บางคนกินแต่ก็ว่าก็ความฉุนเขาก็บางคนเขาก็ไม่ชอบกิน เขาว่ามันฉุน อืม แต่เรากินเราก็ กินแล้วก็กินแล้วก็ถ่ายดี บางทีเรา เราชอบ ผัดใส่ ใส่เต้าเจี้ยวเหมือนผัดผักบุ้งก็อร่อย ดูสิ มีแต่ต้นงามๆเลยเนาะ นี่ นี่ ดอกกำลังออกเนี่ย ประมาณนี้ดอก ยัง ยังออกไม่เยอะ ยังตุ้มๆอยู่ ยัง เนี่ย ดอกกำลังออกตุ้มๆ นี่ อืม พี่น้องเอ้ย งามงาม เนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าจะ จะรอให้มันดอกออกเยอะๆแล้วก็ค่อย อันนี้มัน อืม โอเค